มดมันขึ้นเต็มกะลาเลย จะขูดมะพร้าวเลยทำยังไงจะเป็นคนที่รักษาศีลน่ะนะ คุณเพลงก็แผ่เมตตาสัพเพสัตตาอเวราโหตุ ถ้ามึงไม่ไปมึงก็ตายทั้งฝูงตบเปี้ยอย่างเงี้ยนะ <laughs> เป็นอย่างนั้นนะ อันนั้นก็เป็นการแผ่เมตตาแบบเสียงเสียงหน่อย แต่ ก็อันนี้ก็เป็นอายุขัยของสัตว์ไม่เหมือนกันบางครั้งก็มี กรรมตัดรอนอย่างเช่นอย่างยุงเนี่ยปกติเจ็ดวันก็ตายเองคนเราเนี่ยอยู่ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเลยนะไม่มีโรคเลยนะ อย่างมากก็ร้อยยี่สิบปี นะอย่างมากที่มีในธรรมบทเนี่ยบางท่านอายุถึงร้อยยี่สิบปีแล้วต่ออายุได้ อายุคนนี้ต่อได้นะที่เขามีการต่ออายุทำบุญต่อดวงชะตาเนี่ย ดวงชะตาก็คือดวงชาตะชาตะการเกิดคือมันก็เกิดใหม่ ในเรื่องของ ที่ว่ามีเด็กคนหนึ่งเนี่ยอายุสั้นนะ แล้ว ตอนหลังเนี่ย ได้มีอายุยืนถึงร้อยยี่สิบปี ก็มี ได้สวดมนต์พระปริตรนี่ก็มีทำอายุยืนหรือว่าบางคนอายุสั้น ถูกทำนายชะตาแล้วนะว่าจะต้องตายภายในเจ็ดวันหรือว่าอายุเท่านั้นเท่านี้แต่เผอิญไปสร้างบุญต่ออายุ นะผ่านไปเห็นปลาอยู่ข้างทาง ถ้าเราไม่ช่วยมันก็ต้องตายอ่ะนะเพราะว่ามันต้องถูกแสงแดดนะ ทำให้น้ำแห้งตายก็เลยเอาไป ขอบไว้เอาไปไว้ในอ่างน้ำ ไปไว้ใน ในคลองในอะไรต่ออายุได้อายุยืน นั่นแหละคือ บางอย่างแก้ได้แต่บางอย่างก็แก้ไม่ได้ อย่างกรรมหนักๆเนี่ยแก้ไม่ได้ กรรมหนักๆเลยอ่ะนะ ลักษณะเนี่ยก็มี อย่างอนันตริยกรรม แก้ไม่ได้เลยนะ มาตุฆาตฆ่ามารดาพิตุฆาตฆ่าบิดาฆ่าขันธฆาตฆ่าพระอรหันต์ รอยหิตสุขบาททำร้ายพระเจ้าเพียงแค่ โลหิตห่อพระโลหิตห่อนิดเดียวเป็นเป็น เลือดออกนิดเดียวเท่านั้นนะก็บาปมากแล้วแล้วก็สังฆเภททำสงฆ์ให้แตกจากกัน แล้วอันนี้คือ กรรมอันเนี้ยหนักท่านบอกเลยว่าห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานคือหลังจากตายที่ ตายจากภพนี้ไปแล้วนะ ห้ามเขาว่าห้ามสวรรค์ก็คือไม่ต้องไปเกิดในสวรรค์แล้วนะ ห้ามนิพพานก็หมดสิทธิปฏิภาณหลังจากภพนั้นนะแต่ถ้าใช้กรรมหมดก็จะนั่นได้อย่างพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยในประวัติเนี่ย ได้ฟังคำยุยงของพระเทวทัต พระเทวทัตก็คงทราบกันดีว่า ได้ ครับได้คือได้เป็นคู่ปรับกับพระพุทธเจ้ามาหลายภพหลายชาติ แล้วตอนกระทั่งชาติสุดท้ายเนี่ย องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าตรัสรู้ล่ะแต่พระเทวทัตก็ได้ มานั่นอีกแต่ครั้งนี้ก็ทำให้บาปหนักก็ให้ต้องถูกแผ่นดินสูบผู้ที่โดนแผ่นดินสูบนี่หนักมากเลยนะคือต้องต้องหนักคือแผ่นดินไม่สามารถจะทรงไว้ซึ่งร่างกาย จิตใจเราแล้วเราจะทรงแล้วต้องแยกไม่รู้จะเป็นยังไงแผ่นดินสูบแต่เขาว่าแยกออกมาแยกเป็นสองส่วนเป็นอย่างนั้น พระเจ้าศัตรูเนี่ยได้ฟังคำยุยงของพระเทวทัต พระเทวทัตอยากปกครองคณะสงฆ์ แต่ก็เลยยุต้องหาแนวร่วมก็เลยไป ปลุก ปั่นพระเจ้าศัตรูซึ่งพระราชโอรส ให้มาปลงพระชนชีพทำทุกอย่างตอนหลังไม่ได้ทำจริงๆนะ แต่ตอนหลัง สำนึกได้พระเจ้าศัตรู ในคราวที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านิพพานแล้วได้เจ็ดวันเนี่ยจะมีการสังคายนาคือรวบรวมคำสอนของพระเจ้าเนี่ยที่กระจายกระจายไปเนี่ยเป็นหมวดหมวดหมวดเป็นสามปิฎกพระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกเนี่ย พระเจ้าศัตรูได้เป็นผู้อุปถัมภก แต่ก็ยังไม่แคล้วนรกนะท่านบอกว่าแต่ว่าปกติแล้ว ในหลักแล้วผู้ที่ทำนิยกรรมต้องตกอเวจีมหานรกนรกที่ต่ำสุดนั่นคือโล อ่าโล อะไรก็เรียกว่านรกโลกันโลกันต่ำนรกนี่ต่ำกว่าอเวจีตรงนั้นก็บอกว่าพระพุทธเจ้ากับพระองค์หนึ่งนะ จะเห็นกันครั้งหนึ่ง คือเป็นนรกที่เย็นเขาบอกจะเห็นกันครั้งหนึ่งแล้วก็ไฟมันก็ฟ้าแลบปุ๊บปุ๊บเห็นกันแต่จะเจอกันเขาเล่ากันอย่างนั้นนะพอเจอกันก็ หิวกันก็จับกันกินกันเจอกัน แล้วก็ถูกนรกเวจี แต่ว่าพระเจ้าเทศโตเนี่ยท่านสำนึกได้ตอนหลัง ว่าเราทำปิตุฆาตไปเสียแล้ว ได้พบ พระ ที่ดีแนะนำก็เลยบอกว่าเนี่ย บาปทำมาแล้วก็ยังมีโอกาสได้ทำบุญยังมีชีวิตอยู่ การสังคายนาครั้งที่หนึ่งสำคัญมากพระเจ้าตัวได้รับอุปถัมภก ทำให้ จากการที่จะต้องตกนรกท่าน อเวจีมหานรกก็ขึ้นมาแค่โลหะกุมพี โลหะกุมพีแค่นั้น ก็ยังก็ร่มจะดีอันนั้นคือบาปบาปหนักมากแต่คือชีวิตชีวิต ที่ โลหะกุมพีเนี่ย เป็นชีวิตที่มีโลหะกุมพีคือมีหม้อมีปากหม้อทำนองนั้นนะใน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 เรื่องเกี่ยวกับนรกผูกโลหะกุมพีเนี่ยก็มีเรื่องหลายเรื่อง ที่พระเจ้าศัตรูเนี่ย พระเจ้าอ้าวที่พระเจ้าปเสนทิโกศล หรือพญาปัทเวนเนี่ย ที่อาตมาเคยเล่าเรื่องความฝัน ทำนายฝันสิบหกข้อเนี่ยพระเจ้าปัทเวนนี่ก็ เรื่องความฝันที่ต่างๆท่านก็มีครั้งหนึ่งพระองค์บรรทมนะ บรรทมอยู่เคลิ้มๆก็ได้ยินเสียง ปรากฏประหลาดมาก ตอนทำนองเสียงเสียงเป็ดร้องอะนะแต่ว่าทุ มีอยู่สี่ตนตนหนึ่งร้องว่าทุตนที่สองร้องว่าสะ ตนที่สามร้องว่านะ ตนที่สี่ร้องว่าโส คือทุสานะโสอยากกระทำอยากกระทำ ก็ตกพระทัยไม่รู้จะแก้ยังไง ก็ไปปรึกษาพระปุโรหิต นะคนทำนายฝันก็บอกว่าต้องบูชายัญนั่นละฆ่า โคบูชายัญฆ่าเอามากันทำลายตอนหลังพระนางมาริกาก็พาไปหาพระพุทธเจ้า ทูลพระเจ้าบอกไม่ใช่อันนั้นเป็น เรื่องของ สัตว์นรกสี่ตน นะ ที่ ได้ ตกนรก มานานเนี่ยแต่ปรารถนาจะกล่าวกล่าวคำกล่าวคำเหมือนกับว่ากล่าวเตือน คืออยากจะระบายความในใจนะ ตนหนึ่งกล่าวได้แค่คำเดียวความจริงอยากจะกล่าวให้ครบอ่ะอีกตนก็กล่าวได้คำเดียวสี่ตนก็สี่คำแค่นั้นความจริงตนที่หนึ่งที่กล่าวคำว่าทุนั่นน่ะ ปรารถนาที่จะกล่าวคำเต็มนะ คือว่า ทุจีวิสัตมจีวิมหา เยสันโนนาคามเส วิชมาเนสุโภเคสุทีปังนาคมหตโน คือเป็นใจความว่าตั้งแต่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเรามีชีวิตอย่างชั่ว ไม่ได้ทำบุญทำทานเลยนะ นะกล่าวแค่นี้แล้วก็จบไปตอนที่สองกล่าวคำว่า สะ คือเพื่อเพื่อจะกล่าวคำเต็มว่าสัพถีวัสสหสานิปริปุณานิสัพพโส เป็นต้นหมายความว่าเราตกนรกกันมาหกหมื่นปีแล้ว เมื่อไรจะมีจะถึงที่สุด